กลางเดือนแบบนี้ก็กินแจ่วกินป่นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มาจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สินำเสนอเมนูป่นปลาทูกับผักลวกแซ่บๆ จ้า มาเบิ่งมาชมนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฉันก็ไปตลาดจ้า ก็ได้ผักมาหลากหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นยอดดอกกระเจียวจ้า ฉันก็บ่เคยกินเด้พี่น้อง แต่คิดอยากก็เลยซื้อมา กำละ 10 บาทจ้าพี่น้อง ได้หลายๆ กับยอดหน่อข่าจ้า อย่างละ 5 บาท 10 บาท อยู่ตลาดก็ได้หลาย พออยู่พอกินอยู่จ้าพี่น้อง ได้ผักก้านจองมาลวกนำจ้าพี่น้อง ผักก้านจองก็กำละ 10 บาท ได้หลายหลาย แบกมาก็สิบ่แพ้พี่น้องเอ้ย ได้หลายแฮง บัดทีนี้เฮาก็มาคั่วพริกคั่วกระเทียมจ้าพี่น้อง ไผมักหลายก็ใส่หลาย ไผมักแซ่บก็ใส่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีพริกกระเทียมหัวหอมจ้า แล้วเฮาก็สิมาต้มปลาทูของเฮาไว้จ้า บัดนี้ มื้อนี้ได้ปลาทูโตใหญ่ๆ จ้า น้ำต้มปลาทูฉันก็สิใส่ปลาแดกลงไปนำเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่มความนัวจ้า มื้อนี้มีเห็ดเฟียงนำจ้า เอาเห็ดเฟียงมาแจ่วใส่นำพี่น้อง มันจั่งได้หลายตื่มกัน มื้อนี้ฉันเฮ็ดหลายจ้าพี่น้อง ฉันสิตักให้ห้องแม่กับห้องยายข้างๆ นำจ้า แบ่งปันเพิ่นกิน เมนูกินง่ายอยู่ง่ายอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นมักป่นๆ แจ่วๆ นี่ก็เลยเฮ็ดเพื่อเพิ่นจ้า แบ่งเพิ่นกิน ปลาทูโตอวบอ้วนนัวนัวพี่น้อง มาเด้อ มากินนำฉันเด้อ ฉันสิแจ่วเป็นหม้อพุ้นละมื้อนี้ นี่จ้า กระเทียมหัวหอม พริกเฮาก็คั่วสุกเรียบร้อยแล้ว หอมหอมพี่น้อง จนได้เปิดประตูเฮ็ดพุ้นละเด้อ เมนูนี่ โพดว่ามันหอมเตะดัง ห้องข้างๆ ก็สิว่าละเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง ซื้อเพิ่นกินมันก็บ่คือเฮาเฮ็ดเอาจ้า เฮาเฮ็ดเอาพันได้แบ่งยายแบ่งน้าแบ่งอาเฮากินกันหั้นนะจ้าพี่น้อง เฮาอยากกินรสชาติใดเฮาก็ปรุงเอา เฮาอยากกินอิหยังเฮาก็เลือกเอา ผักหญ้าเฮาก็ได้พี่น้อง มันหลากหลายกว่าเฮาไปซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นก็คือสิบ่ได้กินหลายปานนี้ดอกจ้า เฮายังพอมีเหื่อมีแฮง เฮาก็มาเฮ็ดเอาเนาะจ้า เวลาก็เหลือจ้า หลังเลิกงานเฮาก็มาเฮ็ดอาหารนี่แหละจ้าพี่น้อง พอได้มีคอนเทนต์ถ่ายทำลงช่องลงหยัง เพื่อสิได้รายได้เสริมคือช่องอื่นเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้อง FC เบิ่งแยงกันแหน่เด้อ คอยเฮ็ดคอยพัฒนาคอยปรับปรุงไปหั้นแหละพี่น้อง มีหยังแนะนำก็ฝากบอกฝากเตือนกันแหน่เด้อจ้า เฮ็ดอีหยังบ่ถืกบ่ต้องก็ได้ โอ้ยโอ้ย คาแต่ฝอยป่นปลาทูเฮาไปฮอดไสแล้ว ก็ตามที่เห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ไผก็คือสิป่นเป็นดอกเนาะพี่น้อง ส่ำป่นปลาทู ส่ำป่นปลาทูซื่อๆ ก็สิอยากมาพากมาฝอยเนาะ ภาษีว่าอีกแหละเนาะพี่น้อง แต่เว้าพื้นพวกว่าป่นว่าแจ่วนี่มันก็ต้องมีรสชาติเผ็ดนำเค็มนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งเมี่ยงผักเมี่ยงหญ้าคุยเข้าคำใหญ่ๆ ได้แซ่บๆ นัวๆ เนาะจ้า เมนูนี่ว่าเฮ็ดง่ายก็บ่ง่าย ว่าเฮ็ดยากก็บ่ยากเด้อพี่น้อง แต่เครื่องมันหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเตรียมปอกหอมปอกกระเทียม คั่วหมากเผ็ด ลวกผักลวกหญ้า แกะปงแกะปลาพี่น้อง หลายอย่างอยู่เพื่อสิได้กินพี่น้อง แต่พอเฮ็ดออกมาแล้วก็แซ่บพี่น้อง ได้กินหลายคาบจ้า เพราะว่าเครื่องเฮาใส่หลายอย่าง มันรวมๆ กันแล้วมันโลดได้เป็นถ้วยบักใหญ่พุ้นพี่น้อง เบิ่งชายเหวงฉันสิซิมแล้วจ้า คำนี้ป้อนคนดู เป็นไดพี่น้อง ซูสองนิ้วแล้วแซ่บผ่านจ้ะ ครั้งแรกของฉันเลยนี่นี่พี่น้อง สำหรับการเฮ็ดอันนี้หา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาซิมเบิ่งนำกันจ้า ฉันก็ตักแบ่งไปให้ยาย ก็แบ่งไปให้น้าเพิ่นซิมนำแหละจ้ะ แบ่งผักแบ่งหญ้าที่ลวกไปให้เพิ่นซิมนำ จักเพิ่นสิว่าจั่งใดล่ะเด้อ <laughs> ไปละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อน
พิกัดกระเทียมโทนดองอยู่ในตะกร้า กดได้เลยจ้า